วันวิชยทศมีในเทศกาลนวราตรีมีความสำคัญอย่างไร วันวิชยทศมีคือวันที่ 10 เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลนวราตรีนั้น เป็นวันแห่งชัยชนะของธรรมะที่ชนะอธรรม วันที่พระแม่ทุรคาได้ทำการปราบมหิงสาสูรหรืออสูรควายลงได้ และที่เราเห็นเทวรูปหรือภาพจิตรกรรม พระแม่ทุรคาปราบอสูรนั้น ชื่อท่านคือมหิงสาสุรมาทินีนั่นเองค่ะ และในวันนี้จะมีการแห่สรรเสริญพระแม่อย่างยิ่งใหญ่ และจะมีการทำดุรกาวิสรชัน ส่งเสด็จพระแม่กันหลายๆพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเกากันตาหรือไฮราดาบัดประเทศอินเดีย และในวันสำคัญนี้ยังมีอีกชื่อหนึ่ง และชาวฮินดูให้ความสำคัญมากๆ นั่นก็คือวันดูเซล่า วันที่พระรามทรงยิงศรปราบทศกัณฐ์จะมีการจัดกิจกรรมกันอย่างยิ่งใหญ่ในอินเดีย ถือเป็นวันสำคัญของเทศกาลนวราตรีและมีการเฉลิมฉลองทั่วไปทั้งประเทศอินเดียค่ะ ปีนี้ตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2024 ผู้ศรัทธาชาวฮินดูนิยมไปทำบูชาที่วัดแห่งพระแม่ และสวดบูชาถวายพระแม่ที่บ้าน เพื่อระลึกถึงคำสอนและปรัชญาทางศาสนา เพื่อเข้าถึงความสุขและความสงบ ขอให้ทุกท่านบูชาพระแม่อย่างมีความสุข โอมศรีมหาทุรคาใหญ่นมหา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ